เที่ยวแบบ green green ที่จังหวัดนครปฐมแล้วเราก็กลับไป green ที่บ้านกันด้วย กับบรรยากาศของที่เนี่ยพอทุบผนังมันก็จะมีfeeling ของความแบบได้หลุดไปจากโครงสร้างแล้วก็ได้เสพความสวยงามของธรรมชาติคือแม่น้ำท่าจีน ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่โรงเรียนประถมเด้อ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่อ๋อเหรอประถมอยู่ในสวนสามพรานเหรอถ้าอยากเป็นทหารพรานก็ฝึกได้ที่นี่ด้วย ไม่เกี่ยวเนาะไม่เกี่ยวเนาะเหมาะมากสำหรับสถานการณ์ช่วงนี้มาสูดอากาศเขียวๆอากาศบริสุทธิ์
อยากเป็นนายพราน
ถึงตอนรีวิวแล้วเหรอแนะนำเมนูไม่ครบเลย เป็นคาเฟ่ร้านอาหาร แล้วก็ขายต้นไม้ด้วย ต้องยอมรับว่าตื่นเต้นกับต้นไม้มากกว่าว่าเราจะกินอะไรดี มันเยอะมากจริงๆอ่ะ เดินไปมาไปโผล่นู่นบางบัวทอง บรรยากาศตรงนี้คือดีมากเลยนี่ถือว่าเป็นหนึ่งวันเนาะที่แบบมาสไตล์ green green เลยแหละ
และสำหรับเรื่องของการเดินทางเนี่ยแฟนๆรายการถามมาเยอะเลยเพราะว่าหลายๆคนก็มีการแบบเที่ยวข้ามภาคคือบินมาลงที่ดอนเมืองบ้างสุวรรณภูมิบ้างแล้วก็จะแบบเที่ยวต่อบางคนบอกว่าบางที่ที่ไปใช้รถตู้ไปได้ไหมจัดให้คือได้เลยค่ะน็อตโตเองเนี่ยถ้าใครถามน็อตโตจะใช้บริการของรถเช่า Hertz นะคะซึ่งจะมีบริการแบบจะเป็นรถตู้แบบน็อตโตที่มีแบบคนขับแบบนี้หรือว่าจะเป็นแบบขับเองก็ได้แบบ eco car เป็นรถแบบ luxury หน่อยรับรองปลอดภัยหายห่วงแล้วก็คุ้มค่าตื่นช่วงนี้ไทยช่วยไทยค่ะเรามาช่วยให้ไทยชนะโควิด -19 ไปด้วยกันสู้ๆค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Simple Plan X River นะคะ ก็จะมีแม่น้ำท่าจีนใช่ไหม แล้วก็จะเห็นสิ่งนี้ นี่เป็นอย่างนี้ แล้วคือทางเข้าก็คืออยู่ตรงนี้ช่องนี้
เข้ามาถึงนะคะก็จะมีนี่กินไทยชนะ แล้วก็พอเข้ามาถึงปุ๊บสิ่งนี้แล้วก็จะมีน้องเหมียวเหรอไม่คุยกับเราอีกนอเราเลย ตรงนี้ก็จะมีอีกทั้งแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะเจลแอลกอฮอล์ข้างหลังก็จะเป็นเคาน์เตอร์ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นอะไรที่ว้าวมากเลย
Station ที่เรา happy มากที่สุดคือตอนที่เราแบบเลือกพวกของกินเนี่ย Jolly Cheesecake น่ารักมากเลยอ่ะ นี่คือฮอกไกโดชีสเค้กหน้าตาน่ารักมาก Red Velvet แล้วก็ Belgian Monster Cookie สวัสดีค่ะ ถ้ายืนกันอยู่แบบนี้เราต้องทักทายกันนิดนึงเพิ่งเปิดเลยไหมคะ เปิดได้เดือนหนึ่งแล้ว ก็ตั้งแต่ช่วงโควิดที่เขาเพิ่งเริ่มปลดล็อกอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ปิดไปเต็มๆกี่ 2 เดือน สู้ๆนะคะ เราชอบความเอาผนังแล้วก็คือทุบให้ดูตรงนี้คือแม่น้ำท่าจีน
นี่ ตรงนี้ ดู แล้วเราก็นั่งมองเห็นวิวออกไปข้างนอก
นี่ไงเนยใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ย
ใช่ อันนี้แหละ น่ากินมาก นี่ก็กาแฟนะ อเมริกาโน่แล้วก็ใส่พวกผลไม้ต่างๆ สิ่งลงไป นี่เนี่ยฮอกไกโดชีสเค้กใช่ไหม มันดูแบบละมุนอะ
เฮ้ยใจเย็นๆที่ยังเสิร์ฟไม่
ปากว่ามือขยิบมากอะ
สั่งน้ำสองแก้วอะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
เนี่ยชาพีช
ชาพีชที่เรามีโปรเฟียวนะชาเนี่ย
แล้วก็ ใครที่สั่งชาลดไปเลย10 บาททุกแก้ว อร่อย
ให้แฟนรายการรู้ด้วยว่ามันอร่อย
ละมุน นุ่ม ทีนี้มาดูที่ไฮไลท์ของเราตรงนี้ไหม เนื้อเหมือนเนื้อชีสอะใช่ไหม เราว่ามันเป็นเหมือน white chocolate อะหวานหวานของช็อกโกแลตแล้วข้างในออกเปรี้ยวๆ มันก็เป็นอะไรที่ลงตัวเลยนะอามาที่ tropical วันนี้ ปริปราดอะ
อันนี้คือแบบติดดาวดาวนี่คือเยอะที่สุดคือทุกคนที่มานี่จะชอบมาก
แต่เราไม่ได้ติดมาเลยเด้อ
ไม่ใช่
อ๋อหมายถึงเมนูเขา
โยกหน่อยโยกหน่อย
เฮ้ย ชาลอยมันมีเนื้อพีชที่ถูกสับอยู่ข้างใน ที่มันสามารถดูดเข้าไปในหลอดได้ ส่วนเมนูนี้นะคะ ก็พีชน่าจะเป็น feeling เดียวกันเราดูทรงเพราะก็คือมีเนื้อพีชแล้วก็เป็นสิ่งอย่างนั้น แต่อันเนี้ยก็เป็นอเมริกาโน่ เนี่ยสมมติว่าถ้าสูงสุด 10 ดาวเราก็ให้ 10 ดาวนะ กับบรรยากาศของที่เนี่ยคือเขาได้ทำเลที่ติดแม่น้ำท่าจีนใช่ไหมคือแบบทุบผนังออก พอทุบผนังมันก็จะมีfeeling ของความแบบ real แบบ industrial อะไรอย่างนี้ไหมเห็น infrastructure จะได้หลุดไปจากโครงสร้างแล้วก็ได้เสพความสวยงามของธรรมชาติคือแม่น้ำท่าจีนที่อยู่คู่จังหวัดนครปฐมเราว่าเด็ดดี
ถ้าใครที่มีคาเฟ่แนะนำใหม่ๆ ของจังหวัดนครปฐมมากันที่คอมเมนต์เลยเดี๋ยวเราเนี่ยน็อตโตะจะไปรีวิวให้ว่าเอ้ยมุมต่างๆเขามีอะไรยังไงกันบ้างนู่นนี่นั่นนะคะ ตอนนี้ก็สนับสนุนให้ออกมาเที่ยวกันแบบ newnormal ช่วยเหลือผู้ประกอบการ แล้วก็อย่าลืมเที่ยวแบบ กาดไม่ตกนะ โอเค
ขอบคุณเฮิร์ตค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่โรงเรียนประถมเด้อ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
อันเนี้ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ในสวนสามพรานตรงเนี้ยมัน
อ๋อเหรอปฐมอยู่ในสวนสามพรานเหรอ สวนสามพรานเราเคยมานานมาก แล้วก็เป็นแบบใช้คำว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว ชื่อดังติดระดับชาติ คือเหมือนมีครบถ้าอยากเรียนรู้วิถีแบบไทยๆ เหมือนแบบว่าถ้าใครมาประเทศไทยแล้วอยากมาครบมาที่นี่ก็จบเลย ถ้าอยากเป็นทหารพรานก็ฝึกได้ที่นี่ด้วย
ใช่
ไม่เกี่ยวเนาะไม่เกี่ยวนะคะ
อยากเป็นนายพรานก็
ที่นี่เปิดมานานเท่าไหร่แล้วคะปฐม
ถ้าเป็นคาเฟ่นะคะ เราเพิ่งเปิดได้ประมาณเกือบ2 ปีค่ะ
อ๋อคาเฟ่เปิดได้เกือบ2 ปี แต่เขามีโซนใหม่ถูกไหมคะ
โซนใหม่ใช่ค่ะ มีทั้งเป็นฟาร์มค่ะ เป็นฟาร์ม
อ๋อเป็นฟาร์ม
ฟาร์มออร์แกนิก เป็นฟาร์มเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ที่เห็นทางด้านซ้ายอะค่ะ เป็นเหมือนศูนย์การเรียนรู้
เป็นศูนย์การเรียนรู้ทำผ้ามัดย้อมทำอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ เรามีเป็นตามเส้นทางอะค่ะทำกิจกรรมแบบเป็นเส้นทางวัตถุดิบ
ใช่ไหม อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของปฐมถูกไหมคะ
ตอนแรกจริงๆเราเป็นสปา แต่ว่าเราย้ายจุดมา เพราะว่าด้วยเรื่องสถานการณ์โควิด จะมีเป็นหัตถกรรม แล้วก็แบ่งแยกเป็นเส้นทางวัตถุดิบ 3 เส้นทาง จะมีเส้นทางข้าว เส้นทางกล้วย เส้นทางสมุนไพร ซึ่งในแต่ละเส้นทางอะค่ะ เราก็จะแบ่งเวิร์กช็อปย่อยออกไปอีก
เจลแอลกอฮอล์
ไทยชนะด้วยนะคะ
ใช่ไหมคะ เช็คอิน ชแวบ สวัสดีค่ะ หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพัน10แล้วนั่งเลย เอานั่งสิ เอาเก้าอี้ดนตรี อันนี้คือระยะห่างถูกไหมคะ ที่เราพูด
จะเป็นบริเวณ รอสั่งเครื่องดื่ม
ที่เราต้องเจอแล้วก็เห็นไหมนี่ระยะห่าง1 เมตรที่เอาไว้ข้างหน้า อันนี้คือผลิตภัณฑ์ของเรา
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์แบรนด์ประถมก็จะมีหลากหลายมากค่ะไม่ว่าจะเป็นพวก body lotion แชมพูยาสระผม
เป็นออร์แกนิก แล้วก็ถ้าอยากได้สินค้าออร์แกนิก พวก แชมพูยาสระผมการันตีความออร์แกนิกได้เลย
ถูกต้องก็มีทางด้านนี้ที่อยากแนะนำซึ่งตรงนี้แต่ก่อนเราเป็นโรงละครค่ะ
จุดนี้ อ๋อเหรอ
แล้วก็เรามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ก็สร้างเป็นคาเฟ่ขึ้นมา
เดิมมาเป็นโรงละครเก่า
ต้องที่มีมาประมาณ40กว่าปีคือเป็นเวที
เราก็ ณตอนนั้นเมื่อ 40 ปี
ถูกต้องแล้วก็ด้านล่างอะค่ะจะเป็นลานการแสดง
อ๋อเหรอ เราก็เลยคีปสิ่งนี้ไว้ เราเอาขนมนี่ด้วยถั่วแปบ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือขนมต้ม เอาอย่างละ2ก็พอค่ะ แค่นี้พอ แล้วเขาก็จะอย่างข้าวตังหน้าตั้งก๋วยเตี๋ยวลุยสวนพวกนี้นี่คือเป็นแบบใช้คำว่าของว่างแบบไทย
ของว่างใช่ค่ะ
ที่เนี่ยเราก็เน้นเรื่องการแยกขยะ คือหลังจากที่เรากินอะไรเสร็จสรรพแล้วเนี่ย ถ้ามีถาดก็มีจุดคืนถาด ขยะเราก็ต้องเอาไปทิ้งด้วย หลังจากที่เราสั่งเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีจุดรับเนาะ
ใช่ค่ะ
แบบนี้ อย่างนี้กัน ที่เราสั่งก็คืออันนี้คือชากุหลาบมอนซึ่งปลูกอยู่ตรงโน้นคือจากสวนเราออร์แกนิกเลยนะ ขนมหวานที่เป็นขนมไทยที่เราสั่งก็คือชิ้นละ10 บาท ถึงตอนรีวิวแล้วเหรอแนะนำเมนูไม่ครบเลย กาแฟกับน้ำมะพร้าว อันนี้เป็นชากุหลาบแบบเย็นเป็นกลีบกุหลาบเลย หอมมากเหมือนกันกาแฟน้ำมะพร้าว เฮ้ยเราชอบมากเลยนะ เขามีโปรโมชั่นสำหรับโปรเฟียวนะ เอาเป็นว่าเครื่องดื่มอาหารขนมต่างๆนานาเนี่ยคือลด 10% เลย แล้วก็สำหรับในส่วนสามพรานเองเนี่ยคือในส่วนของกิจกรรมเด็กที่อายุต่ำกว่า 11 ก็เข้าฟรีจ้า พูดกันถึงเรื่องของสินค้าที่เราที่นี่ที่เราที่ปฐมหรือว่าจะเป็นสวนสามพรานก็ตามแต่ที่เราสนับสนุนชาวบ้านใช่ไหมคะแล้วตกก็สนับสนุนด้วยนะ MakeAwake คุ้มค่าตื่นมี shop เลยค่ะจริงจังเราลุยเข้าไปนิดนึงเลยดีกว่าโอเค
อันนี้ก็จะเป็น Organic Vegetable Shower Gel อันนี้จะเป็นแบบ อาบน้ำนะ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมเป็นมาสก์เกี่ยวกับผม นี่ครบถ้วนกระบวนความสิ่งอย่างเสื้อเสื้อนี่ไงมันมีแค่นี้ของเราแต่มันมีที่มันขายเป็นแพ็คมัดแต้มมัดรวมอันนี้ เราซื้อนะ อันนี้หนึ่งอันออกกางเกงว่ายน้ำ ทำจากขวดพลาสติก9ขวด อันนี้ก็จะเป็นแก้วฟางข้าวสาลี เป็นไบโอพลาสติก แต่นี่มันจะยวบสลายอะค่ะ มันจะง่าย ประมาณ 3 เดือน
หมายความ เนี่ยโดนอะไรไปบ้างอะ
โดนดินสอ ที่น่ารัก
น่ารักไม่ได้ซื้อให้อ้วนด้วย
ออร์แกนิก เปล่าซื้อให้ตัวเองอ้วนไม่ต้องใช้อะไรมากมายเด็กน้อยกระจิ๋ว
ได้เลย อื ม
เป็นอีกหนึ่งที่เลยที่เหมาะมากสำหรับสถานการณ์ช่วงนี้มาสูดอากาศเขียวๆ อากาศบริสุทธิ์บรรยากาศเขียวๆกับที่นี่ปฐมคาเฟ่ในสวนสามพรานโอเคป่ะ
ว่ากันมาในเรื่องของกรีนกรีนที่จังหวัดนครปฐมแล้วเนี่ยนะคะ
ถ้าจะให้สุดเนี่ยเราก็ต้องแบบมาช็อปกันเลย นี่เราอยู่กันที่แบบช็อปต้นไม้ช็อปต้นไม้สวนศรีภูมิเป็นคาเฟ่ร้านอาหารแล้วก็ขายต้นไม้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ความย่อมเยาจากที่นี่คือเที่ยวแบบ green green ที่จังหวัดนครปฐมแล้วเราก็กลับไปกินที่บ้านกันด้วย ทีนี้นี่เราจะมาเห็นตรงนี้ ในนี้ก็จะมีทั้งเมนูแนะนำยำดอกไม้ทอดกรอบสลัดผักศรีภูมิยำขนมจีนทรงเครื่อง อันนี้นี่เลยกรุณานะคะ เรื่องแมสเจลล้างมือเว้นระยะห่างวัดอุณหภูมิเรียบร้อย พี่ปูสวัสดีค่ะ หนูขอเหมาต้นไม้กลับไปนะคะ ต้องยอมรับว่าตื่นเต้นกับต้นไม้มากกว่าว่าเราจะกินอะไรดี ให้แล้วแต่พี่ปูจัดให้หนูชิมก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราสั่งแล้วเนี่ยเราไปเดินดูต้นไม้กัน มันเยอะมากจริงๆอ่ะ คือเดินไปเดินไปมาไปโผล่นู่นบางบัวทอง
ว้า
หนูเอาอะไรไปเลี้ยงดีคะหนูกำลังจะหาสักกอหนึ่งแบบให้พี่ปูเลือกให้หนูสักต้นแล้วกัน
ได้เลยค่ะเดี๋ยวขุดกันเลย
ขุดกันเลยเหรอคะ
ตัดสดก็มีค่ะ
ตัดสดก็มีด้วยเลยตรงนี้ สมมุติว่าพื้นที่หนูมันจำกัดใช่ไหมสมมติถ้าจะมีสักอันแล้วแบบเลอค่า ระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานี้หนูควรเอาอะไรไปดีคะ
ก็คนละแบบนะคะ
คืออะไรอ่ะ ไอ้นี่เหรอ
มอนสเตอร่ามันเป็นราชาไม้ใบ
มอนสเตอร่ามันฮิตไงใช่ไหม
มอนเตล่าใจแอน
อันนี้ อย่างนี้เรียกว่าใหญ่
400ค่ะ
ลดเหลือ
อันนี้นะคะ มันทำไมมันขยับขยายขึ้นมา อ๋อ มันขึ้นอยู่กับขนาดใบเนาะ นี่กอนี้ทั้งเสานี้
ใช่ค่ะ
1,000 บาท
เฮ้ย เหมาะกับพุ่มบ้านเรากำลังดี เนี่ย เราของเราน่าจะไซส์ประมาณแบบไม่สูง
อันที่เป็นลายลายด้วยนะ
ลายเมฆค่ะ
อ๋อจริงเหรอคะ ก็ double ราคาขึ้นไปใช่ไหมคะ ถ้าเป็น
นี่ก็กำลังมานะคะเนี่ยหมากเขียวเนี่ย
แนะนำ
ใช่มา
ทีนี้เนี่ยโดยทำเลที่นั่งเนี่ยนะคะ
เป็น feeling ประมาณนี้น่ารักนะ โต๊ะแล้วก็จะมีเป็นต้นไม้เขียวๆ เป็นอะไรอย่างนี้ บรรยากาศตรงนี้คือดีมากเลยนี่ อ้ายบรรยากาศดี เขามีตรงห้องแอร์ข้างในด้วยนะคะ เหมือน glass house อะไรข้างบนแบบเป็นโปร่งแสงลงมาเป็นห้องแอร์ก็ได้ อันนี้จะเป็นสลัดสวนศรีภูมิ แล้วก็เป็นเมนูแนะนำสลัดเต้าหู้สวนศรีภูมิยำหน่อไม้ทอดกรอบ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นยำขนมจีนคั่วไก่สาวสามพราน เราจะชิมคั่วไก่มะพร้าวอ่อนนี้ก่อนนะ ก็คือคั่วไก่สวนสามพรานเนี่ยที่เด็ดก็คือมะพร้าวอ่อน อร่อยมาก ต้องขอลองชิมอันนี้นะยำขนมจีนหนึ่งคำจัดไปลองดูสิ อร่อยมากเลยอ่ะ อัญชันสับปะรด นมสดนี่คือเด็ดเลย อันนี้อร่อยมากเลยน้ำปลาอีกแล้ว
มันเป็นมอคค่ามะพร้าวอ่อน
The best one ที่ต้องกินลอง อันนี้คือบลูเบอร์รี่ชีสพายที่พี่ปูบอกว่ามันอร่อยมาก ยอดเยี่ยมเลย เฮ้ย มันคือความดอกที่น่ารักที่กินดอกไม้เลย อร่อยโปรเฟียวเที่ยวตามรอยค่ะ ลดไปเลย 5% สำหรับแฟนรายการทุกเมนูนะคะ จะเป็นอาหารเครื่องดื่มอะไรก็ตามแต่ add ไลน์กันไปสำหรับ @makeawake นะคะ เอาวันนี้ Make Awake คุ้มค่าตื่นของเราก็ถือว่าเป็นหนึ่งวันเนาะที่แบบมาสไตล์ green green เลยแหละ แล้วก็สำหรับใครที่ติดตาม Make Awake คุ้มค่าตื่นผ่านแฟนเพจนะคะ ใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้ว บางคนที่ก็เป็นแฟนตัวยงด้วยก็ขอบคุณมากค่ะ ใครที่เพิ่งมาแบบมาเจอโนโตะก็กดไลค์แฟนเพจด้วย กดไลค์คลิปนี้ แล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้แชร์เพจเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด see first เราก็จะได้เห็นกันแบบตั้งแต่เวลาที่เราลงอะไรใหม่ๆ ก็จะได้เห็นกันเลย เอาอยู่ ชื่ออะไรอ่ะ เหมียวอุ้ยอุ้ยเอาที่อย่างเงี้ยมาใช่นะ เป็นมีแมวมาพัวพัน